The Final มีจังหวะการเข้าออเดอร์เยอะไหมนะครับพี่อัยต้องบอกว่า The Final เป็นการเข้าออเดอร์ที่บริเวณ กรอบ sideway แล้วก็แนวรับแนวต้านนะครับมันขึ้นอยู่กับ กับตลาดแล้วก็กราฟที่น้องเลือกนะครับถ้าเลือกถูกคู่นะครับมันก็มีโอกาสที่จะ เข้าออเดอร์ได้เยอะได้บ่อย นะครับแต่ทีนี้นะครับประเด็นมันไม่ได้สำคัญตรงที่ว่าเราจะเข้าออเดอร์ได้เยอะหรือได้บ่อย ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแต่ละออเดอร์ของเราต้องมีความแม่นยำนะครับความ ความถี่ในการออกออเดอร์มันไม่ได้การันตีอะไรเลยนะครับแต่ถ้าน้องนะครับ มีความแม่นยำนะครับในการเข้าออเดอร์ นะมันจะ มีประสิทธิภาพมากกว่าทุกๆออเดอร์ที่เราออกนะครับหวังผลได้นะครับเข้าใจหลักการของมัน นะฮะพี่อัยกำลังรอที่แนวต้านแนวนี้นะครับที่พี่อัยตีไว้นี่นะครับหลังแท่งนี้จะเป็น final นะครับหลังแท่งนี้จะเป็น final เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้ที่แนวต้านแนวนี้ไหมนะครับกดเข้าออเดอร์ sell แน่นอนนะครับ หลังแท่งนี้นะฮะ อยู่ที่ว่าจะดีดขึ้นไปหรือเปล่านะครับมันเป็นบริเวณแนวรับเดิมนะครับแนวรับเดิม แล้วก็ มีโอกาสนะครับที่กราฟยืดขึ้นมาแล้วจะไม่ผ่านแนวนี้สูงแต่ด้วยความที่ volume ของกราฟนะครับไม่ได้ ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้มี volume เยอะนะครับเพราะฉะนั้นการแพ้ชนะอาจจะแพ้ชนะกันนิดเดียวนะครับน้องแต่กดเข้าออเดอร์ sell แน่นอนนะครับหลังแท่งนี้นะฮะ The Final นะครับ เดี๋ยวพี่อัยจะสอนอสดในกลุ่มนะครับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็เข้ามาร่วมเรียนรู้กันนะครับวันที่สิบห้านะครับสิบห้าอีกสามวันข้างหน้าส่วนน้องๆที่ต้องการที่จะเข้ามาร่วมเรียนรู้นะการการสอนสดในกลุ่มนี่สามารถที่จะ เข้าร่วมได้ตลอดนะครับไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับก็ ทักหาพี่อัยก็แล้วกันวันที่สิบห้านี้นะครับ The Final นะฮะ ขอขึ้นไปอีกสักนิดนึงได้ไหม เอาครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์เลย นะครับกดเข้าออเดอร์เลย ไม่ถึงนะครับแต่ว่าถือว่าได้จุดเข้าที่รับความเสี่ยงได้ก็กดนะครับตรงนี้เป็นบริเวณแนวรับเดิมนะครับน่าจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแนวต้านนะฮะ ดีดลงมาไหมนะครับ ขึ้นไปทีหลังนะครับน้องๆแต่แท่งก่อนหน้ามันหมดแรงนะฮะพี่อัยเลยกดเข้า order sell นะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับเดิมนะครับอันนี้เป็นแท่ง The Final นะครับ สำคัญที่ว่าจะดีดลงมาถึงจุดเข้าไหมนี่นะฮะ โอเค win สวยๆนะครับ volume ของกราฟแค่นี้มันก็จะแพ้ชนะกันประมาณนี้นะครับน้องลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับใครที่ต้องการจะเรียนรู้ก็ทักหาพี่อัยสวัสดีครับ